แนะนำ สินค้า ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรและโฮมสเตย์โดยชุมชนบ้าน Huaiyang ผลิตภัณฑ์จากวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวเชิงเกษตรและโฮมสเตย์โดยชุมชนบ้าน Huaiyang น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น สรรพคุณ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นช่วยให้ผิวเรียบเนียนและมีเสน่ห์ ช่วยในการบำรุงผิวและปรับสีผิว น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นสารบำรุงที่ช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและป้องกันความแห้ง น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเป็นส่วนหนึ่งของอาหารอร่อย ที่มีรสชาติหอมหวานและมีคุณสมบัติที่ดีสำหรับการทอดและปรุงอาหารต่างๆ น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นมีความเป็นทางรูปธรรมที่ช่วยให้ผมเงางามและแข็งแรง ใช้เป็นน้ำมันผมหรือบำ